สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
คลิปนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับเนี่ย
อ้าวแน่นอนนะฮะ
มีคลิปเลิกกิจการอาจารย์
เลิกกิจการเลยครับ
เออครับ
น่าคิดครับ
ครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าบริษัทจะเลิกกิจการนะครับ
ครับ
แต่มีบัญชีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมกรรมการคงเหลืออยู่10 ล้านบาทเนี่ยควรทำไงดีครับอาจารย์
โอ้ไอตัวนี้ละตัวปัญหาเลยล่ะครับ การที่คุณมีเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการอยู่หรือเจ้าหนี้บริษัทในเครือบริษัทร่วม นะครับ อยู่ๆคุณไปจดเลิกปุ๊บเนี่ยนะครับนายทะเบียนก็ต้องถามคุณนะครับเอ้คุณไปจดเลิกแล้วหนี้อ่ะคุณไปชำระยังไง โอ้คนส่วนมากก็บอกงี้อ๋อเจ้าหนี้ยกหนี้ให้ฮะ ตามหลักการบัญชีเนี่ยเจ้าหนี้ยกหนี้ให้เนี่ยแสดงว่าคุณไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายหรือไปชำระเขาใช่ไหมครับ นะครับในหลักบัญชีถือเป็นรายได้อื่นครับ เพราะฉะนั้นการที่เจ้าหนี้อยู่รหัส2พอเจ้าหนี้ ยกหนี้ให้แปลงจากรหัส2เป็นรหัส4นะครับ คุณก็ต้องมาเช็คดูว่ารหัส4ก็คือรับรู้เป็นรายได้นะครับเพราะอยู่ดีๆเขายกหนี้ให้คุณ ให้ทรัพย์สินมาก็เข้านิยามของรายได้ ยกหนี้ให้ก็เข้านิยามของรายได้พอยกหนี้ให้ครับแน่นอนครับสมมติอัตราภาษีคุณเนี่ยจะต้องเสีย 20% เพราะฉะนั้นเวลาเจ้าหนี้ที่ยกหนี้ให้เนี่ยนะครับและคุณโดยคุณไม่มีผลขาดทุนนะครับที่สะสมแล้วมาใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมายเนี่ยเท่ากับว่าเจ้าหนี้ที่ยกหนี้ให้เนี่ยต้องเป็นรายได้อื่น และต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลน่ะคุณน่ะจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรครับถ้าเกิดเหตุการณ์พวกนี้แต่แน่นอนคุณต้องไปตามดูก่อนนะครับว่าเหตุปัจจัยที่แท้จริงของเจ้าหนี้กรรมการน่ะมันเกิดจากอะไร ถ้ามันเกิดจากโอเคกิจการประสบผล ดำเนินงานขาดสภาพคล่องเจ้าหนี้ก็เลยช่วยเหลือโดยการเติมเงินของตัวเองเข้ามานะครับไอ้สิ่งต่างๆพวกเติมพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ตัวเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการมันโตขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะต้อง คอมเพลนผู้บริหารนิดนึงนะรู้สึกความรู้สึกช้านะ <laughs> คือถ้าเกิดคุณรู้ว่าไซส์อ่ะหรือทุนคุณมันน้อยแล้วธุรกิจมันไปไม่ได้เนี่ยคุณควรจะมีการทำ feasibility study ก่อนว่าถ้าธุรกิจมันไม่สามารถไปได้เนี่ยคุณไม่ต้องรอให้มันผลขาดทุนเยอะหรอกครับ การที่เกิดจากเจ้าหนี้กรรมการน่ะขาดสภาพคล่องแล้วสินทรัพย์มันลดลงไปหนี้สินมันจะมากขึ้นมาแต่หนี้สินมันบังเอิญไม่ใช่หนี้สินจากบุคคลภายนอกครับมันเกิดจากตัวกลุ่มของผู้บริหารหรือบริษัทในเครืออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณควรจะต้องดูข้อเท็จจริงครับว่าไอ้ตัวเจ้าหนี้เนี่ยมันเกิดจากตัวการค้าจริงๆหรือเกิดจาก เราไม่อยากพูดว่าหลบรายได้นะ <laughs> ตรงนี้เราไม่อยากตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องไปประเมินแล้วครับแล้วก็หาวิธีการแก้ที่เหมาะสมนะและเกิดความเสียหายน้อยที่สุดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ